สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวของยาวแน่นอนก็เลยต้องออกมาให้เห็นหน้าเห็นตากันที่หน้าจอเลยครับเมื่อวานนี่ผมจะให้ดูเล่มเมื่อวานที่ทำคลิปวิดีโอเป็นวิดีโอสั้นโพสต์ลงไปนะเพียงแค่ไม่ถึง30กว่าวินาทีนะครับในคลิปวิดีโอนั้นแต่ว่าแชทของผมเนี่ยเรียกได้ว่าสั่นสะท้านเลยนะมีคนทักมาถามเกี่ยวกับดาบเล่มนี้เยอะมากนะครับนะแล้วในคลิปวิดีโอนั้นนะครับผมได้บอกไปว่า เล่มนี้นะฮะเป็นดาบชินกุนโตะนะครับซึ่งผมได้ของมาปั๊บผมก็พูดเลยนะครับเพราะว่าเราสันนิษฐานดูแบบนั้นแต่พอได้มาดูละเอียดละเอียดแล้วนะครับคุณผู้ชมนะผมจะ เล่าข้อมูลในชุดที่สำคัญสำคัญให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะวันนี้ก่อนที่คุณจะ ซื้อไปนะสะสมนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นงานสะสมนะครับเป็นของเก่าได้ไปมันจะไม่ใหม่นะคุณผู้ชมเป็นของเก่านะครับดูนะหมุดหมดเนี่ยบางตัวมีสนิมขึ้นแล้วนะ นะครับซองเป็นซองหุ้มด้วยหนังนะครับ แต่ว่าด้านในเป็นไม้นะแต่หุ้มด้วยหนังนะครับสันท้าย จะเป็นแบบเขาเรียกว่าหนังนะที่มีการเย็บเหมือนกันนะครับผมนะลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะค่อนข้างสมบูรณ์นะผมทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเล่มนี้เดินทางมาจากสังขบุรีนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วเล่าให้ฟังก็คือในคลิปวิดีโอนั้นผมบอกไว้ว่านี่คือชินกุนโตะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับอธิบายแบบนี้ว่า ในดาบญี่ปุ่นสมัยก่อนที่ประจำตัวทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามนะหรือว่าในยามปกติทั่วไปเนี่ยดาบเล่มนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีอยู่2ประเภทนะแบบแรกคือชินกุนโตะ ชินกุนโตะจะเป็นดาบของทหารที่เป็นชั้นสัญญาบัตรขึ้นไป นะ สัญญาบัตรขึ้นไปบ้านเราคือตั้งแต่เป็นนายร้อยขึ้นไปนะจะเป็นเรียกว่าชินกุนโตะนะครับซึ่งเมื่อวานผมบอกว่าเล่มนี้คือชินกุนโตะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ พอมาดูรายละเอียดย่อยปั๊บเล่มนี้จะเป็นดาบตั้งแต่ชั้นประทวนลงมานะครับผมที่เขาเรียกว่าโรคุกุนโตะนะ ซึ่งในส่วนของตัวนี้ครับคุณผู้ชมนะ ผมได้ดูรายละเอียดเก็บต่างๆแล้วค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะได้ถามเพื่อนแล้วว่าเฮ้ยเพื่อน เก็บไว้ดีกว่าไหมนะเพราะว่าถ้ามาปล่อยอะไรแบบเนี้ย มันจะดีเหรอนะเขาบอกว่าเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้แถมไม่อยากเป็นหนี้ด้วยนะครับแถมเขาตัวเขาเองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เงินเยอะหรอกแค่ต้องการเงินสักก้อนนึงนะเอาไปแบบหมุนลงทุนต่างๆเขาผมก็โอเคได้งั้นเดี๋ยวพอได้มาปั๊บทำรีวิวนะผมก็บอกนะว่าทำรีวิวผมปล่อยนะถ้าออกหน้าจอช่องนี้ปั๊บเนี่ยเล่มนี้นะครับผมยังไงก็ไปแน่นอนนะครับไม่ได้อยู่กับผมแน่นอนผมได้บอกเขาชัดเจนแล้วเขาโอเคเขามีปัญหาได้งั้นได้นะครับผมก็ตามนั้นนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถเอามาจมทุนได้นะครับ ให้ดูก่อนนะครับบริเวณด้านบนนะครับหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดที่เป็นเหล็กนะครับคุณผู้ชมนะมีสนิมขึ้นและไม่ว่ากันกระแทกอะไรต่างๆนะครับผมนี่นะเป็นงานสะสมนะบริเวณด้ามจับเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมุดที่สำคัญมากๆถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานเนี่ยคุณต้องกดลงมานะครับไม่งั้นชักดาบไม่ออกนะตรงเนี้ยนะฮะจะเป็นตัวที่ต้องกดลงมาคือในซามูไรหลังม้าหรือว่าซามูไรของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมทรงมันจะคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นซามูไรของทหารเนี่ยหรือว่าดาบทหารนะครับผมเนี่ยเขาจะมีตรงนี้เป็นตัวล็อกแทบจะทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าในสงครามหรือในช่วงที่ออกศึกเนี่ยนะถ้าฝักไม่ถูกล็อกแน่นๆนะครับบางทีอาจจะร่วงได้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวกิฟที่สำคัญมากๆในการใช้งานนะครับผมซึบะจะมีลวดลายแบบเรียบนะครับผมไม่ได้ทำออกมาโออาอะไรมากมายนักนะครับแต่ถ้าเป็นชินกุโตะจริงๆอะโออามาก แค่ดูก็รู้แล้วว่ามันเป็นมีดที่ไม่ธรรมดานะฮะ บริเวณตรงหมุดกระดุมตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแกะออกมาได้นะแกะออกมาทำความสะอาดได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่นิยมแกะกันนะครับแต่ว่าผมก็ทำความสะอาดเบื้องต้นให้แล้วนะตรงนี้จะเป็นตัวห้อยกับเข็มขัดนะครับความยาวโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ100เซนนะฮะ ประมาณ100ถึง103เซนนะครับไซส์มาตรฐานเลยนะเร็วประมาณนี้เลยนะครับผมทีนี้ในส่วนของใบมีด นิดนึงนะครับเนี่ยคุณผู้ชม ให้ดูกันแบบนี้นะครับว่าตรงนี้จะมีชื่อของดาบอยู่ด้วย นะถัดมาอีกฝั่งหนึ่งจะมีโค้ดตัวเลขนะมีร่องเลือดขนาดยาวครับคุณผู้ชมครับตัวเหล็กเนี่ยจะเป็นเหล็กกล้าที่เขาเรียกว่าเป็นคาร์บอนบริสุทธิ์นะสมัยนั้นก็จะทำแบบนี้นะครับญี่ปุ่นจะใช้กรรมวิธีการตีแบบโบราณใช้เหล็กกล้าแบบคาร์บอนบริสุทธิ์นะ บางคนก็ ที่เคยเห็นกันนะครับคุณผู้ชมนะเขาก็บอกว่ามันมีเหล็กพิเศษอะไรอีกหรือเปล่ามันก็มีนะครับเหล็กพิเศษกว่านั้นก็มีนะแต่ว่าถ้าเป็นทหารชั้นประทวนทั่วไปจะใช้เป็นเหล็กกล้าคาร์บอนบริสุทธิ์นะครับหรือที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าทามาฮากาเนะนะฮะซึ่งทามาฮากาเนะก็จะเป็นการทำวิธีดาบที่แข็งแกร่งเช่นกันนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ผมสันนิษฐานนะซึ่งดูจากรูปการแล้วว่าน่าจะเป็นเหล็กกล้านะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องในเนี่ยผมต้องยอมรับว่าเราไม่รู้จริงๆว่ากรรมวิธีการผลิตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะเพราะว่าถ้าเป็นดาบสมัยใหม่ซามูไรสมัยใหม่ที่ผมได้มาเนี่ยผมจะบอกคุณได้เลยว่ามันทำมาจากอะไรวัสดุเป็นแบบไหนเพราะว่านั่นคือผมรับมาโดยตรงมีใบรับประกันแล้วก็มีแบบอุปกรณ์ทุกอย่างครบครันแต่ตัวนี้คือมันเก่าโบราณจริงๆก็ทำได้เพียงแค่ว่าสันนิษฐานนะจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากสภาพที่เห็นนะเพราะฉะนั้นจบที่ 6,000 บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจผมให้ข้อมูลแบบจัดเต็มแบบนี้ไปแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องมานี่เนาะนะฮะ ผม ไม่ค่อยชอบขายของที่หมกเม็ดนะเพราะฉะนั้นผมจะให้ข้อมูลก่อนเมื่อวานมีคนมาถามเยอะมากนะครับแต่ผมก็ให้ข้อมูลไปแบบเท่าที่ได้นะแต่ผมไม่ได้แชทบอกราคาว่าเท่าไหร่นะคุณผู้ชมครับนะบางคนโทรมาถามผมบอกราคาไปแล้ว 6,000 นะบางคนที่ให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยพอให้ข้อมูลเสร็จปั๊บเขากำลังคิดอยู่เนี่ยผมมักจะบอกไปว่า อยากให้ดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากให้คุณได้เห็นวิดีโอเต็มๆนะบางทีวิดีโอสั้นที่ผมลงไปใน YouTube เนี่ยผมลงไปเพื่อให้เขาเรียกว่าอัลกอริทึมหรือว่าระบบของ YouTube เนี่ยมันรันนะทำให้ผมเนี่ยเวลาลงคลิปวิดีโอไปปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่เนี่ยจะได้เห็นนะแต่ถ้าผมไม่ทำวิดีโอสั้นเลยเนี่ยบางทีมันปิดกั้นนะมันอาจจะมองไม่เห็นได้ผมก็เลยต้องทำวิดีโอสั้นไปบ้างนะไม่ได้ตั้งใจจะขายในรูปแบบวิดีโอสั้นเพราะอย่างที่บอกไปของทุกชิ้นที่ร้านผมเอามานะครับไม่ว่าจะเป็นของสะสมหรือว่าของใหม่ก็ตามแต่ผมอยากให้คุณได้เห็นองค์ประกอบรวมๆก่อนแล้วคุณค่อยรับไปนะ ถ้าไม่เห็นองค์ประกอบรวมๆนะอย่าเพิ่งรับไปเลยครับคุณผู้ชมนะอย่าเพิ่งใจไวเดี๋ยวได้ไปแล้วคุณรู้สึกไม่ดีเดี๋ยวผมก็จะไม่สบายใจไปด้วยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าเล่มนี้หนักมากๆหนักแล้วก็ถ้าเกิดใครจะรับไปดูแลนะครับผมขอให้เข้าใจในส่วนนี้นะครับผมได้อธิบายทุกอย่างไว้หมดแล้วชัดเจนเคลียร์นะครับค่อยๆตัดสินใจนะ หุ้มด้วยหนังแท้นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับหนังแท้แน่นอนนะครับผมค่อยๆตัดสินใจนะครับคุณผู้ชมนะเล่มนี้ 6,000 บาทครับราคาค่อนข้างสูง นะฮะไม่พอฮะมีอีก ผมไปเจอกับFC นะที่โคราช นะมี FC ที่เขาติดตามนะบ้านมีครูอ๋อแล้วเขาก็มาเยี่ยมเยือนนะฮะ แล้วบังเอิญเขาเอาของมาให้ดูด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดปล่อยได้ก็จะช่วยให้ผมปล่อยให้หน่อย นะฮะแล้วเป็นแบบนี้ครับเล่มนี้ คุณผู้ชมลองดูชัดๆนะครับ เป็นฝักไม้เนื้อเบานะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับเป็นไม้เนื้อเบานะจะเบามากๆมียันตุ๊กตาครับของหลวงพ่อกลวยนะครับอันนี้จะเป็นแบบ ชื่อของหลวงพ่อกลวยนะ เป็นการจานมือนะครับคุณผู้ชมเป็นการจานมือยันตุ๊กตานะครับ ยันตุ๊กตาแล้ว เล่มนี้เนี่ยนะครับเป็นของหลวงพ่อกลวย นะตามอักขระที่เขานี่ไว้นะครับคุณผู้ชมนะตามที่อักขระที่ตอกไว้เป็นชื่อของหลวงพ่อกลวย นะครับ นี่นะ ใบมีดก็มีการจานเช่นกันนะครับผม วัสดุที่ใช้เป็นเหล็กอาถรรพ์นิดนึงนะครับเป็นตะปูสังขวานอนนะฮะ หรือว่าตะปูตอก เสาโบสถ์นะ ในสมัยก่อน นะแล้วก็ผสมกับเหล็ก ทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมนะมันก็มีหลายองค์ประกอบนะ อยู่ในเล่มนี้ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนแรกที่เขาถือมาให้ดูเนี่ยมันมีมีดหมออยู่หลายเล่มนะจะมีมีดหมอของหลวงพ่อพัดนะที่ผมดูแล้วโอเคผมบอกเขาไปมีทั้งที่เขาถือมามีทั้งแท้แล้วก็มีทั้งเก๊นะฮะก็ผมก็บอกเขาไป นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ดูให้ใครทุกคนนะครับเขาบอกว่าถ้าดูแล้วราคาโอเคกันเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อขายกันได้แต่ถ้าไม่โอเคกันก็ไม่เป็นไรเขาบอกผมอย่างนี้นะฮะไม่โอเคกันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ดูให้หน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราซื้อขายกันได้ถ้าผมโอเคราคาเขาโอเคก็สามารถตกลงซื้อขายกันได้เลยซึ่งมีดของหลวงพ่อพัดนะครับอันนั้นราคาไม่โอเคกันนะครับเพราะว่าเขาเรียกราคาที่สูงไปก็ไม่เป็นไรแต่เล่มนี้นะครับนะผมเห็นแล้ว แล้วเขาก็เรียกราคามาประมาณหนึ่งซึ่งผมมองว่าสมน้ำสมเนื้อ นะเล่มนี้ พี่ๆท่านใดอยากจะรับเก็บไว้ นะ ผมเสนอราคานะครับอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับเล่มนี้ ให้ดูนะครับเป็นไม้เนื้อเบานะครับคุณผู้ชมนะได้เลยนะลุยและค่อนข้างเก่านะครับคือผมเช็คไปแล้วนะครับว่ามันเป็นเนื้อเก่า นะเป็นเนื้อเก่าแต่ต้องยอมรับว่า ในส่วนของบางจุดเนี่ยนะบางจุดบางรายละเอียดเนี่ยผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องของมีดของหลวงพ่อกวยเท่าไหร่นะแต่ได้อาศัยเพียงแค่ว่าตรวจสอบเรื่องของความเก่า นะเก่าในเก่าจริงแน่นอนนะครับถ้าเก่าระดับนี้คือทันยุคแน่นอนแต่ว่าการจานมืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็มันเข้าเกณฑ์นะเข้าเกณฑ์ นะเป็นการจานมือต่างๆคือมันเข้าเกณฑ์ตามตำราที่วางไว้ผมก็โอเคนะแล้วทีเนี้ยปัญหาคือ ที่ผมถนัดจริงๆนะครับจะเป็นมีดหมอที่เป็นไซส์แบบ9นิ้วแบบ5นิ้วอย่างนั้นจะถนัดมากนะครับแต่ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปผมดูความเก่าแล้วความเก่าได้แน่นอนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าในยุคของท่านในสมัยนั้นเนี่ย นะเขามีการทำเลียนแบบขึ้นมาอะไรหรือไม่นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นดาบที่ไม่ได้พิมพ์นิยมนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะไม่มีการทำขึ้นมาเลียนแบบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเลียนแบบจริงๆเนี่ยควรจะเลียนแบบตัวดาบฟ้าฟื้นอันนั้นน่าเลียนแบบดาบฟ้าฟื้นนะอันนั้นเป็นดาบที่ดังแล้วก็ราคามูลค่าสูงนะควรจะเลียนแบบได้แต่นี่เป็นยุคต้นที่ไม่น่าจะเลียนแบบ นะเพราะฉะนั้นก็มีส่วนเข้าเขาแล้วผมก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับผมถึงได้ปิดดีลเข้ามานะ เป็นไม้เนื้อเบานะคุณผู้ชมแล้วดูในส่วนสัดส่วนนะครับอ่ะ ดูได้ดูแต่ละจุดทุกอย่างนะ จะเห็นได้ว่า ค่อนข้างชัดลึกและตัวที่มีการทำอักษรเข้าไปนะครับด้านในเนี่ยสีมันจะหม่นถ้าเป็นการฟอร์มเก่าขึ้นมาทำเก่าเวลาเราตรวจสอบเข้าไปในเนื้อไม้ลึกๆนะครับผมสีมันจะขาวๆนะแต่อันนี้ลองตรวจเข้าไปดูแล้วนะครับลองสะกิดในส่วนหนึ่งออกมาดูนะครับปรากฏว่าสีหม่นนั่นหมายความว่าตัวเนื้อไม้เนี่ยเป็นไปตามกาลเวลานะฮะ เป็นไปตามกาลเวลาแน่นอนแม้กระทั่งตัวหนังสือที่เขียนเนี่ยนะ คือเป็นของเก่าแน่นอนนะเพราะมันไหลไปตามกาลเวลามาตรวจสอบได้นะครับผมแต่เรื่องความเก่าความอะไรเงี้ยผมตรวจสอบให้ชัวร์เลยแต่เรื่องในสมัยนั้นนะมีการทำ ปลอมขึ้นมาไหม นะ อันนั้นก็ต้องมา ดูอีกทีแต่ผมก็ได้เอาเล่มนี้นะครับไปให้ผู้ที่เชี่ยวชาญกว่าดูแล้ว นะเขาบอกว่าเก่าจริงนะเก่าจริงแล้วในสมัยยุคแรกเนี่ยยุคที่ทำไม่ดังเนี่ยยังไม่ดังมากเนี่ยก็มีการทำขึ้นมาเช่นกันนะหมายถึงว่าทำขึ้นมาเป็นการจานมืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ามีจำนวนไม่มากเพราะฉะนั้นข้อมูลในการสืบหามันค่อนข้างน้อยนะ มา 4,500 ผมจบให้แค่นี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะ นะเป็นดาบของหลวงพ่อกวยนะครับเอาคนที่แบบสบายใจซื้อไปแล้วกัน นะแต่ว่าในส่วนหลายๆส่วนคือตรวจสอบให้แล้วไม่งั้นไม่กล้าเอามาออกหน้าจอตรงนี้นะครับเพราะว่าชื่อเสียงเราก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตะขอสับช้างแบบ9เกลียวนะครับตัวนี้ ตั้งแต่ปี60นะครับคุณผู้ชม5960นะตัวนี้59ถึง60นะครับนะใครจะรับติดต่อได้นะคุณผู้ชมครับนี่ยังไม่เก่ามากนะ ให้คุณแม่ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะให้ทำความสะอาดให้แล้ว นะตัวที่1เป็น9เกลียวแบบนี้รอบนี้ได้มาตะขอสับช้างค่อนข้างใหญ่นะครับ 1,500 บาทนะคุณผู้ชมนะ 1,500 บาทเพราะตามตำราเลยแล้วก็ใช้งานจริงนะครับนะครูบาอาจารย์ควานช้างใช้งานจริงนะครับจากสุรินทร์นะครับผม9เกลียวนะครับด้ามเป็นด้ามไม้ว้านะฮะแล้วก็ตะขอนะครับต่างๆเนี่ยผ่านการใช้งานนะคุณผู้ชมครับนะ ผ่านการใช้งานอันนี้ไปขอเขาได้มานะครับ ของเก่าที่เมื่อก่อนเอามาเนี่ยที่แบบระดับ10ปี15ปีขึ้น20ปีขึ้นไปเนี่ยหมดแล้วนะคุณผู้ชมฮะ ที่แหล่งที่หามานี่หมดแล้วนอกจากว่าเราจะต้องไปตามดูในปางช้างอื่นๆ นะเดี๋ยวจะไปดูมาให้ยังไงก็จะไปหามาให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้รุ่นนี้นะครับผมปี60นะปีระหว่าง59ถึง60นะครับ 1,500 บาทครับมีให้บริการ3ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวต่อกันอีกหน่อยครับคุณผู้ชมฮะ ยังไงวันนี้ต้องขึ้นงาน ซามูไรบ้างแล้วเพราะว่า จมทุนกับซามูไรมาเยอะ นะเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นค่าสีหน้าค่าตากันก่อนนะครับนะ เล่มนี้กระบี่จีนนะครับ นี่ลวดลายงู นะ 3,000 บาทนะคุณผู้ชมยังไม่ออกนะ ยังไม่ออก สงสัยจะราคาแรงไปแต่ผมก็ได้ทุนมาแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้น 3,000 บาทเหมือนเดิม <laughs> เบากว่านี้เก็บไว้ใช้เองดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะใครจะรับเล่มนี้นะครับ 3,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ งามๆฮะ ในกล่องใบกล่องพร้อมกล่องบุผ้านะครับคุณผู้ชม นะ คือราคาซอฟต์กว่านี้ไม่ได้จริงถ้าซอฟต์นี่เก็บไว้ใช้เองดีกว่านะครับ <laughs> เก็บไว้โชว์ที่บ้านดีกว่านะนี่นะครับผมจะเป็นรุ่นนี้นะเดี๋ยวโดนใบไม้โชว์โอเค นี่นะครับ3,000 บาทนะครับ ต่อมาตัวที่2ครับคุณผู้ชม นี่ 3,500 กล่องบุผ้าไปอย่างนี้เลยครับนะ อันนี้จะเป็นเหล็กสปริง เหล็กสปริงนะครับ 3,500 บาทนะครับมีตาโลโก้ของซากาโมโต้มาให้เดี๋ยวผมจะไปหาของโนบุนากะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวไปตามหาโนบุนากะนะครับมีขาตั้งโชว์เหรียญมาให้ มีถุงผ้าแบบนี้ให้นะครับเอาไว้ใส่ซามูไรครับเวลาตั้งโชว์มันจะได้ไม่มีฝุ่นนะครับ เล่มนี้ครับด้ามจับเป็นด้ามหนังกระเบนแท้ครับนะมาพร้อมกับเชือกถักสีดำนะซึบะจะเป็นแบบสีดำเรียบนะมาพร้อมกับเชือกซาจิโอที่ถักเป็นสีม่วงขาวนะครับผมลักษณะตัวนี้เป็นทรงทาชิทรงหลังม้านะครับ นะแล้วสันท้ายกันกระแทกนะครับผม นะใบมีดครับ นะฮาบากิท้องเหลืองนะครับผมตีตาโลโก้ของ ซากาโมโต้นะครับ แบบนี้เลยครับผม ใครสนใจรับเล่มนี้นะครับ 3,500 บาทครับสำหรับตัวที่ จะเรียกว่าตัวที่หนึ่งได้ไหมเอาเรียกเป็นด้ามแล้วกันนะครับด้ามน้ำตาลม่วงๆแล้วกันนะ เชือกม่วงนะครับเดี๋ยวแถมน้ำยาไปให้ด้วยนะขวดกระจึงหนึ่งนะครับถ้าใช้ดีๆก็ใช้ได้นานอยู่นะครับคุณผู้ชม นะ ไปพร้อมเลยฮะ ยังไงวันนี้ต้องขึ้นงานซามูไรสักหน่อยหนึ่งอะนะฮะเอามาขึ้นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเคยขึ้นไปรอบที่แล้วแล้วยังออกไม่ถึงครึ่งเลยนะ เดี๋ยวมีอีกครับซามูไรตัวเกรดเริ่มต้นน่ะตัว1,000 กว่าบาทอ่ะมี เดี๋ยวกำลังจะสั่งมาใหม่นะครับไม่ค่อยเข็ดหลาบเท่าไหร่กับซามูไรนะผมเนี่ย <laughs> นะชอบเป็นการส่วนตัวนะ ตัวที่สองฮะ ของแถมเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้แต่รอบนี้ก็เป็นเหล็กสปริงเหมือนกันนะครับ 3,500 บาทครับจากซากาโมโต้ แล้วหนังกระเบนเทียมนะครับสีขาว นะหนังกระเบนเทียมสีขาว นะ ซึบะแบบโปร่ง สวยนะเนี่ย นะมาพร้อมกับ ฝักที่เป็นฝักไม้นะตรงท้ายเป็นลายไฟนะสันท้ายกันกระแทก แล้วที่สำคัญก็คือใบมีดของเขานะฮะ ตีตาโลโก้ตรงฮาบากินะครับผมแล้วสวยมากๆใบมีด นะฮะทำลวดลายมาสวยมาก 3,500 บาทนะครับเล่มนี้ถ้าใครสนใจแล้วก็ ของแถมครบครันนะครับ ไปต่อฮะไปต่อ เอามาลองอีกรอบไงเผื่อว่าโชคดีช่วงนี้พี่ๆมีเงิน จะ <laughs> ได้มารับดูแลต่อนะครับซึ่งผมก็ติดมืออยู่หลายเล่มเลยนะ ติดมือค่อนข้างเยอะซามูไรรอบนี้ เกือบเป็น10 เล่มเลยนะครับ ต่อมาครับ นี่ ตัวนี้เหล็ก T10 นะครับซากาโมโต้ส่งเข้าประกวดเหมือนกัน นะเหล็ก T10 นะครับของซากาโมโต้ แล้ว ความสวยงามครับคุณผู้ชม หนังกระเบนฟอกสีแดงครับกระเบนแท้นะกันกระแทกซึบะเป็นแบบโปร่งครับนะ เชือกซันจิโอเป็นสีดำนะลายสลัดหยดน้ำ เงาเงาสวยๆวาวๆเลยครับกันกระแทกก็เป็นแบบนี้นะครับ มันเงามากเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วใบมีดครับ นะ มีร่องเลือดขนาดยาวนะใบมีดค่อนข้างสวยงามนะครับ สวยนะซามูไรชุดนี้ที่ได้มานะครับยกเซตเลยนะครับแล้วคุณภาพเหล็กค่อนข้างดีด้วย T10 ทั้งนั้นเลยฮะ มีตาโลโก้แบรนด์ให้ครับมีให้ทุกเล่ม อ้าวเมื่อกี้ลืมเก็บ ใบรับประกันนั้นเมื่อกี้ เดี๋ยวสักครู่เก็บใบรับประกันกันนะ ใบรับประกันสำคัญมากนะครับคุณผู้ชมใครที่สะสมซามูไรอยู่เนี่ยจะทราบดีว่าถ้าเกิดว่ามันหายไปแล้วจะไปขายต่อคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวราคามันตกนะครับยังไงต้องเก็บไว้ด้วย โอเค ปึ๊บ โอเคครับผม แล้วก็ ยังมี ตัวนี้ครับกล่องบุผ้าแบบพรีเมียมมากเลยฮะ นะตัวแพงของร้านเราเลยครับตอนนี้แพงสุดน่าจะเป็นตัวนี้ นะ แพงสุดของทางร้านนะฮะ หนังกระเบนแท้นะคุณผู้ชมฮะ ฟอกสีดำฮะ ซึบะเป็นไม้ไผ่ครับคุณผู้ชม ฝักจะเป็นออกสีทองทองสลัดสีดำแบบนี้ครับ นะ แล้วโอ้โหยังหุ้มอยู่นะครับชุบน้ำยาอย่างดีแล้วเนี่ย ชุบน้ำยาอย่างดีเลยนะครับ เอ๊ะเล่มนี้มัน เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนตัว1060มาใหม่แล้วเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ใช่จริงด้วยฮะ เดี๋ยวทำรีวิวแยกครับอันนี้คุณผู้ชมฮะ ตัวนี้จะทำรีวิวแยกนะครับ โอ้ยโดนไม้โดนไม้ ตัวนี้น่าจะเป็น1060นะครับ ที่ยังมีอยู่ นะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะตัวนี้ กล่องแดงนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ตัวนี้แพงสุดนะอีกตัวแพงสุดสงสัยจะขายไปแล้วนะ แม่เราจะไม่ได้บอกนะครับ เล่มนี้ 1,900 บาทครับคุณผู้ชมครับราคาปกติเขา นะกล่องแดง 1,900 บาทนะครับ ผมเคยจัดโปรโมชั่นไปช่วงที่ผ่านมาขาดทุนไปแล้วช่วงนั้นนะแต่ช่วงนี้ผมขอเอากำไรนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมนะ 1,900 บาทแต่ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะผมได้เรื่อยอยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้ก็ชอบอยู่เหมือนกัน โอเคครับ แล้วก็ ยังมีครับ เมื่อสักครู่นะครับตัว1060เนี่ยน่าจะเป็นของซามูไรไทยแลนด์นะครับนะ ไอที่เมื่อกี้นะหมายถึงว่าซามูไรเขาเรียกว่าบริษัทซามูไรไทยแลนด์เป็นผู้นำเข้ามานะคุณผู้ชมครับไม่ใช่ผลิตในประเทศไทยนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวเข้าใจผิดกันนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นของ T10 นะครับซากาโมโต้นะครับจากซากาโมโต้ส่งเข้าประกวดครับ ซากาโมโต้เนี่ยจริงๆก็มี เขาเรียกว่าผู้ที่นำเข้ามาในไทยอยู่หลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะครับที่นำมาจำหน่ายนะแล้วก็จะมีแบบมีเดินป่าก็มีให้เห็นบ้างนะคุณผู้ชมนะที่เขานำเข้ามานะไม่ใช่หมายถึงว่าซากาโมโต้ผลิตนะหมายถึงว่าแบรนด์มีดเดินป่านะครับคุณผู้ชมอ่ะ ตัวนี้ครับ 3,500 นะคุณผู้ชมครับปกติเป็นตัวแพงของร้านเลยนะ เนี่ยดูซูบะก็รู้แล้วครับซูบะแล้วก็หนังกระเบนแท้ฟอกสีดำนะเชือกถักซาจิโอครับฝักอย่างงามอันนี้โฟมติดนะโฟมรองกล้อง งามครับกันกระแทกด้วย นะใบมีดก็เป็นฮาร์มอนแท้นะครับคุณผู้ชม ทำฮาร์มอนแท้นะลายขึ้นมาเลยฮะนี่ นะฮาร์มอนแท้นะครับฮาร์มอนคือการทำเอาโคนมาพอกนะครับแล้วก็ทำให้มันมีความอ่อนความแข็งในตัวนะครับทำให้มีดทนมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ 3,500แล้วกันครับจาก 4,200 อ่ะคุณผู้ชมลองคิดดูว่าราคาเขาให้ผมขาย 4,200 อ่ะ ผมขายแค่ 3,500 นะครับไม่ได้อยากจะเค้นเอากำไรขนาดนั้นฮะ 3,500 นี่ก็พออยู่ได้นะครับจริงๆต้อง 3,600 3,700 เลยครับตัวนี้ แต่ผมเอาราคาเท่ากันนะครับถัวเฉลี่ยกำไรถ้าขายเล่มอื่นออกเล่มนี้ขายออกปั๊บเนี่ยมันก็ถัวเฉลี่ยกันได้อยู่นะ แล้วก็ ตัวนี้ฝักดำครับ ฝักดำฝักดำ ซามูไรวันนี้เน้นๆนะ ทรงทาชิครับฝักดำซากาโมโต้เหล็กสปริงครับ นะฮะเหล็กสปริง ชอบตรงซึบะนี่แหละเลยเอามาครับคุณผู้ชมครับเป็นมังกร นะซึบะเป็นมังกรครับ หนังกระเบนแท้ดูตรงท้ายครับอย่างจ้าบนะ ทรงทาชินะครับผม วัสดุเป็นอลลอยนะแล้วตัววัสดุใบมีดครับมันนี่ นะ สวยนะครับ 3,500 ชอบเล่มไหนติดต่อได้เลยครับเล่มไหนก็ได้นะคุณผู้ชมฮะ ใครที่สนใจอยู่เล็งๆอยู่ <laughs> จัดได้นะครับติดไม้ติดมือผมมานานแล้วจะได้เอาไปตังไปลงของอย่างอื่นบ้างนะฮะ นะครับผมประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ถ้าสนใจนะครับเบอร์โทร 0992360882 ครับ 0992360882 ร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube บ้านมีดครูอ๋อนะครับหรือว่าถ้าเกิดอันใดที่ผมพูดแล้ว ไม่สบายหูไม่ถูกใจนะครับ กราบขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับเพราะว่าผมเองก็อย่างที่บอกไปนะเป็นแค่เด็กบ้านนอกที่ทำมาหากินด้วยความสุจริตครับ อะไรรู้ก็รู้อะไรไม่รู้ก็ยอมรับตรงๆว่าไม่รู้นะไม่มีการหมกเม็ดขายครับของ ผมเชื่อว่า ความบ้านนอกของผมนี่แหละการขายของแบบด้วยความจริงใจอย่างที่ผมทำนี่แหละทำให้ผมอยู่ได้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ